ความรักจะไม่มีอะไรมาคั่นกลางระหว่างเราอีกต่อไป ไม่มีสถานที่ตายตัว ไม่มีเหตุผล อยู่ทุกลมหายใจ ใหม่ Double Angry Bacon King Burger เบอร์เกอร์ของคนรักเบคอน กรอบตั้งแต่เบคอนบนชิ้น bun ยันเบคอนประกบชิ้นเนื้อ
พี่เขาว่าเบคอนเยอะไปปะ
ก็ขายเบคอนน่ะ ราด Angry Sauce สูตรใหม่รสเผ็ดจัดจ้าน บอกแล้วไงว่าเผ็ด Double Angry Bacon King Burger เบคอนจะไม่อยู่แค่ตรงกลางเบอร์เกอร์